สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำส่วนสำคัญในการใช้งานเว็บไซต์ SME Pro-active เพื่อสมัครและศึกษารายละเอียดหลักเกณฑ์ในการเข้าร่วมโครงการกันครับ โดยเริ่มจากการเข้าหน้าเว็บไซต์ได้ที่ smeproactive.ditp.go.th หรือค้นหาคำว่า SME Pro-active ใน Google ได้เลยครับ เมื่อคลิกมาที่หน้าแรก จะสามารถตรวจสอบปฏิทินการรับสมัครในแต่ละรอบได้ ซึ่งผู้ประกอบการต้องทำการสมัครตามรอบที่กำหนดไว้ โดยปฏิทินจะบอกวันที่ปิดรับสมัคร ระยะเวลางานที่สามารถสมัครเข้าร่วมได้ รวมถึงกำหนดการประชุมคณะกรรมการ และการแจ้งผลอนุมัติในแต่ละรอบครับ ก่อนการสมัครเข้าร่วมโครงการ SME Pro-active ผมขอแนะนำให้ผู้ประกอบการไปที่หัวข้อ หลักเกณฑ์การสนับสนุนผู้ประกอบการ เพื่อศึกษาหลักเกณฑ์ คุณสมบัติของผู้มีสิทธิ์เข้าร่วม ลักษณะกิจกรรม และวงเงินการสนับสนุนของโครงการครับ และไปต่อกันที่หัวข้อ รายละเอียดเงื่อนไขการสนับสนุน เพื่อศึกษารายละเอียดการสมัคร ซึ่งรวมถึงเอกสารที่จำเป็นต้องใช้ในการสมัครและการเบิกจ่ายเงิน ผู้ประกอบการสามารถคลิกที่รายละเอียดเพิ่มเติมในแต่ละหัวข้อ เพื่อดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ครับ และในส่วนของงานที่จะขอรับการสนับสนุน ผู้ประกอบการสามารถตรวจสอบงานที่มีศักยภาพได้ โดยไปที่หัวข้อ กิจกรรมที่อยู่ในบัญชีรายชื่อกรม ซึ่งในหัวข้อย่อยจะมีบัญชีรายชื่องานแสดงสินค้า และกิจกรรมต่างๆ ที่คณะกรรมการโครงการ SME Pro-active ให้การรับรองว่าเป็นงานที่มีศักยภาพครับ ซึ่งผู้ประกอบการสามารถเลือกสมัครเข้าร่วมงานในบัญชีรายชื่อดังกล่าวได้ หรือหากต้องการสมัครเข้าร่วมงานที่ไม่ได้อยู่ในบัญชีรายชื่อ ก็สามารถยื่นใบสมัครเพื่อขอรับการพิจารณาได้เช่นเดียวกันครับ ผมขอยกตัวอย่าง บัญชีรายชื่องานแสดงสินค้า และบริการที่ได้รับการรับรอง หรือ QEL เหมาะสำหรับผู้ประกอบการที่สนใจเข้าร่วมงานแสดงสินค้าและบริการในต่างประเทศ โดยสามารถค้นหารายชื่องานได้ โดยการพิมพ์ชื่องาน ประเภทสินค้า ประเทศหรือภูมิภาคที่จัดงาน หากผู้ประกอบการสนใจงานแสดงสินค้าไหน ก็สามารถนำชื่องานนั้นค้นหาใน Google เพื่อศึกษาข้อมูลงาน และวันที่จัดงานได้เลยครับ นอกจากนี้ยังมีบัญชีรายชื่ออื่นที่น่าสนใจ เช่น บัญชีรายชื่องานแสดงสินค้าและบริการเสมือนจริง ที่ได้รับการรับรองหรือ QVL ซึ่งเป็นบัญชีรายชื่องานแสดงสินค้าและบริการเสมือนจริง รวมถึงแพลตฟอร์มออนไลน์ของผู้จัดงานในต่างประเทศครับ และในกรณีที่ผู้ประกอบการยังไม่เคยส่งออก หากสนใจสมัครเข้าร่วมโครงการ จะต้องผ่านหลักสูตรฝึกอบรมอย่างน้อยหนึ่งหลักสูตร โดยสามารถตรวจสอบได้จากบัญชีรายชื่อหลักสูตรฝึกอบรมที่กรมรับรอง หรือ QTL ครับ หากผู้ประกอบการศึกษาข้อมูล และเตรียมพร้อมเข้าร่วมโครงการเรียบร้อยแล้ว สามารถคลิกสมัครเข้าร่วมกิจกรรมได้เลยครับ เมื่อคลิกเข้ามาจะปรากฏหน้าเว็บไซต์เข้าสู่ระบบ ให้ใส่ Username และ Password ของสมาชิกกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ หรือ DITP Account หากยังไม่ได้เป็นสมาชิกกรม ก็สามารถสมัครได้ โดยคลิกที่ปุ่ม ลงทะเบียน DITP Account และทำการสมัครเป็นสมาชิกกรมตามขั้นตอนในระบบครับ หากผู้ประกอบการมีข้อสงสัยที่เกี่ยวกับโครงการ สามารถเลือกหัวข้อ FAQ ซึ่งในหน้านี้จะมีคู่มือการสมัครเข้าร่วมโครงการ และคำถามที่พบบ่อย พร้อมทั้งคำตอบที่เป็นประโยชน์ต่อการสมัครเข้าร่วมโครงการครับ หรือหากต้องการติดต่อสอบถามกับเจ้าหน้าที่โดยตรง ก็สามารถทำได้เช่นกันครับ โดยเข้าไปที่หัวข้อ ติดต่อสอบถาม จะมีรายละเอียดติดต่อกับเจ้าหน้าที่โครงการ และหน่วยงานที่เป็นพันธมิตรกับโครงการ ทั้งสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย หอการค้าไทย และสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย และสภาผู้ส่งสินค้าทางเรือแห่งประเทศไทย อย่ารอช้า รีบสมัครเข้าร่วมโครงการ SME Pro-active เพื่อขยายตลาดและเพิ่มโอกาสการส่งออกไปต่างประเทศกันเถอะ SME Pro-active โอกาส SME ไทย รุกไกล ตลาดโลก